กดซื้อ Galaxy Z Fold 7 นะครับผมจ่ายราคาแค่ 50% อันนี้ใช้วิธีไหนมาดูกัน ซึ่งถ้าว่าใครต้องการซื้อเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญาเนี่ย อันนี้ก็จะมีเป็นโปรเพิ่มความจุให้ทันทีนะครับผมเหมือนกันได้ลดตั้งแต่ 5,000 จนถึง 13,000 บาท และที่ผมลดเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเอาเครื่องเก่าเนี่ยไปเทรดเป็นเครื่องใหม่นะครับ โดยผมได้ใช้เป็นตัว Galaxy S24 Ultra คือในระบบเนี่ยจะตีราคาเครื่องอยู่ที่ราวๆ 14,500 บาทเท่านั้น แต่ว่าเครือข่ายเนี่ยอันนี้เขาจะมีส่วนลดให้เพิ่มนะครับ ตั้งแต่ 8,000 ถึง 15,000 บาท ขึ้นกับว่าติดแพ็กเกจหรือว่าเป็นเครื่องเปล่า เราก็จะมีเป็นส่วนลดรายเดือนอีกนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ 2,500 ถึง 5,400 บาท ซึ่งอย่างที่ผมเองเนี่ย อันนี้ใช้ประมาณ 899 ก็พอใช้งาน อันนี้ก็จะลดไป 3,200 นะ และตัวที่เป็นจุดต่างของแต่ละค่ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว loyalty program นะ อย่าง AIS เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว AIS Point ใช่ไหมโดย AIS Point เนี่ย 200 คะแนนเท่ากับเงิน 100 บาทนะครับ ถ้าจะได้เยอะหน่อยก็จะเป็นของทาง dtac True นะครับ ก็คือได้เลยไม่ต้องมีอะไรไปแลก ซึ่งถ้าว่าอยู่มาเกิน 2 ปีเนี่ย อันนี้ก็ได้ไป 2,000 แล้วนะ และอย่างเบอร์ dtac ที่ผมมีอยู่เนี่ย อันนี้คือ 11 ปี ก็จะได้ไปเลยครับผม 5,000 บาท แต่ว่าของผมเองก็ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนโปรของทาง dtac อะนะ ก็เลยจะใช้เป็นของ AIS ไป เศร้าๆหน่อย อันนี้ก็คือผมจะมีอยู่ประมาณ 2,000 คะแนน ก็แลกลดได้อีก 1,000 บาท รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็จะลดไปเหลืออยู่ที่ 39,200 บาทนะ แล้วก็สุดท้ายที่จะเป็นตัวลดอีกเยอะๆหน่อยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของบัตรเครดิตครับที่เราจะใช้เป็นคะแนนแลกรับส่วนลด ซึ่งแต่ว่าใครถือเป็นพวกบัตรพรีเมียมหน่อยเนี่ยอันนี้จะลดไปได้เกิน 20%เลยนะครับแต่ถ้าเป็นค่ามาตรฐานเนี่ยอันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 10-15%นะอันนี้ก็ไปลองเลือกเอาตามบัตรที่มีกันได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆอีก 18% นะครับลดไปอีกประมาณ 7,000 กว่าบาทได้จบสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เหลือค่าเครื่องอยู่ที่ประมาณ 32,000 ได้นะครับก็ลดไปเกิน 50% แล้วมันก็ยังเอาไปผ่อนเป็น 0% 10 เดือนได้ต่างหากอันนี้ก็จะตกเดือนประมาณ 3,200 บาทครับจ่ายที่ต้องจ่ายจุกๆเนี่ยราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 72,900 บาทนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครใช้รายเดือนอยู่เนี่ยมาซื้อทางเครือข่ายก็น่าจะได้ลดเยอะกว่าซื้อแบบเดี่ยวๆพอสมควรนะก็เรียกว่าราคาต่างกันเป็นหมื่นอยู่นะครับและนี่ก็เป็นวิธีของผมนะใครมีวิธีอื่นที่แตกต่างออกไปยังไงเนี่ยอันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังกันได้